รักคุณโอครับขอบคุณครับรักแม่เหมือนกันจ้า
วันนี้นี่ก่อนอื่นต้องขอ กราบขอบพระคุณนะครับทางคณะเจ้าภาพรวมถึงทีมงานและก็พี่ๆแดนเซอร์นักดนตรีรวมถึง วงดนตรีวันนี้ด้วยนะครับที่ให้โอกาสผมและก็น้องลีโอนะครับมามอบความสุขให้กับแฟนคลับแฟนเพลงพี่น้องชาวฉะเชิงเทราทุกคนได้มายิ้มได้มีความสุขกันนะครับแล้วก็ได้มาเต้นกันวันนี้ผมสองคนอบอุ่นมากครับที่ทุกๆคนให้การต้อนรับเป็นอย่างดี จ้า
ขอบคุณครับ
อะไรนะ ให้น้องบุรพา
โอ้โห
ซื้อขนมให้น้องด้วย
โอ้โหได้ครับ ได้ครับ
รัก
รักครับ รักครับผม
น้องบุรพา
จ้าขอบคุณครับ
น้องลิโอความรู้สึกวันนี้
วันนี้ก็รู้สึกขอบคุณทุกคนนะขอบคุณเจ้าภาพแล้วก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมบ้านน้องเลโอเองบ้านพี่ฟอร์มด้วยนะครับผมวันนี้มาสนุกสนาน enjoy กันนะครับขอบคุณมากๆครับผม
นี่หลายคนคงคิดว่าเราจะลากลับแล้วยังนะฮะ ที่เดินที่เดินออกไปนี่ยังไม่เสร็จนะคุณแม่นะ อีกสักหนึ่งผลงานเพลงคุณแม่
อ่ะนี่
วนหัวกลับรถมานี่ก่อน
มาสนุกด้วยกันก่อนนะจ๊ะแม่
แหม อยู่บ้านแล้วไม่อยากจะหลับจะนอนพอมางานนี่อยากจะกลับบ้านไปนอนกันเหลือเกิน
นี่
อีกสักหนึ่งผลงานเพลงพร้อมไหมคุณแม่ คนที่เดินไปพร้อมจะเดินกลับมาไหมครับ แหมไม่เดินกลับมาก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ
นี่
อ๋อไปเข้าคิวถ่ายรูป
อ๋อ โอ้โห รู้งานซะด้วย
ไปรอถ่ายรูปเลย
โอ้โห
งั้นเราไม่ต้องร้องไม่ยืนตรงนี้ให้เขายืนรอตรงนั้น
เอาเลย มีคน bye bye ด้วยนะ
เอางี้คุณแม่คุณแม่ที่ต่อแถวอยู่นะผมร้องอีกหนึ่งผลงานเพลงกับน้องลีโอนะยังไงอยู่ตรงนั้นต้องเต้นให้แรงกว่าข้างหน้าเวที เราจะได้เห็นโอเคนะคุณแม่นะ
โอเคไหมฮะโอเคไหมโอเคนะตรงนู้นแหม
โอ้โห แล้วสาวๆทั้งนั้นเลยวันนี้จะเอาผลงานเพลงอะไรดี
โอ้โห ต้องผลงานเพลงนี้เอาใจหน่อย
เพลงอะไรฮะ
สามสิบยังแจ๋วจ้ะ
โอ้โห สามสิบมีไหมฮะชูมือหน่อย โอเค อายุควันตาน้องเอ๋ยที่มานั่งทำตา น้องอายุสามสิบสามสิบทำไมยังสวย
ยังติ่งยังตึงตึงตังละน้องเอ๋ยเข้าจังเขาดังอมวย ยิ้มยังหวานจะด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนนาที พ่อแม่มาพราว ตันละน้องเอ๋ยมามัน
เอามาต่อเท่าไหร่ดี ห้าสิบ
ห้าสิบ
เออ
โตแม่แก้มสองหยิบเอาห้าสิบดูสิ ยังสวย
สวยจริงๆฮะ
จริงๆฮะไม่เถียงเลย
เราต้องมาดูสเต็ปการเต้นด้วยว่าอายุสามสิบยังแจ๋วจริงหรือเปล่านะฮะ
ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว
เข้ารายการเข้ารายการ
สิบหกสิบยังแจ๋ว
มีเจ็ดสิบด้วย
แจ๋วเสียจนหน้าจี
โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันและน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน
เจ็ดสิบ
โทแม่แก้มแปดยิ้มโอ้ย ดูสิยังสวย ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือด้วยนะฮะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้ก็ถ้าเกิดพวกเราสองคนนะครับผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่า
ครับผม
ทำกิริยามารยาทอะไรที่ไม่เหมาะสมก็ขออภัยด้วยนะครับ
ครับผม
มันไม่ใช่นิสัยของของไม่ใช่พวกเราของผมดีกว่านะครับมันไม่ใช่นิสัยของผม
ไม่ใช่สิ
อ่ามันเป็นมันเป็นสันดานของพี่เอง
อ่า เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าวันนี้ก็สุดท้ายนี้ครับขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่ เป็นส่วนหนึ่งในการมอบความสุขให้กับศิลปินอย่างพวกเราเช่นกันนะครับไว้มีโอกาสหน้าก็ ไว้มาเจอกันใหม่นะครับ
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับผมขอบคุณอีกรอบนะครับก็ฝากผลงานด้วยนะครับผมน้องเรโอนะครับรายการพระจับเพชรนะครับผมไม่หมดหนี้เสียงโชคที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับแล้วก็ผลงานต่างๆมากมายนะครับผมที่ยังไม่ได้ปล่อยไปนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดหรือว่าเพจน้องเลโอเองนะครับผมฝากติดตามด้วยครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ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 
ขอบคุณครับ
ครับ จับมือได้นะจ๊ะ จับมือได้นะจับแค่มือได้จ้า ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับน่ารักมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ